สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
Relax Together Channel.
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังนิยายเสียงเรื่อง เมื่อฉันกลายเป็นภรรยาของตัวร้าย อย่าลืมกด
Like,
กด
share,
กด
subscribe.
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะบทที่ ห้าสิบเจ็ด เช้าวันต่อมา เซี่ยววานตื่นจากเสียงของโทรศัพท์ที่ดังขึ้นไม่หยุดและเขาพยายามที่จะโผล่หัวออกมาจากผ้าห่มบางๆแล้วควานหา โทรศัพท์ของเขาเขากล่าวสวัสดีในทันทีที่กดรับสาย เสียงของเขาเต็มไปด้วยอาการง่วงนอน วานวาน เสียงอีกด้านหนึ่งหยุดชั่วคราวอย่างลังเลฉันรบกวนเวลาพักผ่อนของเธอหรือเปล่า เป็นเสียงของเหวินหยุนซื่อ ฮะ เซี่ยวานตอบสนองอย่างเฉยชาอยู่ครู่หนึ่ง และในที่สุดสมองที่วุ่นวายของเขาก็กลับมารู้สึกตัว คุณป้า เซี่ยวานเอามือมือออกจากหูแล้วมองดูเวลาบนนั้นเพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่งแม้จะเป็นเวลาไม่ช้าไม่เร็วสำหรับมื้อเช้าในสถานการณ์ปกติแต่สำหรับคนอื่น การโทรหาใครสักคนก็ยังถือว่าเช้าเกินไปหรือจะมีเรื่องเร่งด่วนเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เซี่ยวานรู้สึกประหม่าและถามอย่างระแวงระวังเขาไม่สามารถนึกถึงสาเหตุที่เหวินหยุนซื่อโทรมาเช้าขนาดนี้ไม่มีอะไรอื่นเหวินหยุนซื่อตอบเซี่ยวานในขณะที่มองไปที่คนอื่นๆที่โต๊ะอาหารโดยไม่รู้ตัวฉันแค่อยากจะถามเย็นวันนี้พวกเรานัดฮั่วอยู่มาพูดคุยวานวานอยากมาด้วยหรือเปล่าเซี่ยวานเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ขยี้ตาแล้วลุกขึ้นนั่งทำไมครอบครัวตระกูลเซี่ยถึงได้นัดฮั่วอยู่ไปพบหรือเพราะเรื่องโครงการพลังงานใหม่อย่างนั้นเหรอแต่ตระกูลเซี่ยปฏิเสธโครงการนี้ไปแล้วนี่หรือฮั่วอยู่มีข้อต่อรองอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายกลับมาสนใจเขาอีกครั้งหรือไม่ เซี่ยวานพิจารณาอย่างระมัดระวังในใจของเขา แต่ก็ยังยากที่จะเข้าใจ และตัวฮั่วอยู่เองก็ไม่เคยพูดกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน แน่นอนว่าเซี่ยวานจะไม่ให้เหวินหยุนซื่อรู้เรื่องนี้แน่นอน ผมยังไม่แน่ใจครับ คุณป้า เซี่ยวานพูดขณะที่ลุกออกจากเตียงเดินไปที่หน้าต่างและเปิดผ้าม่านแสงแดดส่อง ผ่านแนวทะเลสาบในชุมชน อาบย้อมคลื่นน้ำให้เป็นสีทองพลิ้วไหวไปตามสายลม ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่น และตื่นตัวได้อย่างง่ายดายวานวานก็มาด้วยกันสิ เหวินหยุนซื่อพูดด้วยรอยยิ้ม คุณปู่ก็จะมาที่นี่ด้วย เขาได้รับอาหารเสริมมามากมาย และคงกินไม่หมดฉันเกรงว่าเขาจะลืมแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น จนหมดอายุไปวานวานลองมาดูว่า อันไหนที่เหมาะสำหรับใช้บำรุงพ่อของเธอได้บ้าง ขอบคุณคุณป้าและคุณปู่มากๆเลยครับ เซี่ยวานกล่าวขอบคุณทันทีด้วยความซาบซึ้งใจครอบครัวเซี่ยใจดีกับเขามาก มันทำให้เขารู้สึกเกรงใจเล็กน้อย และไม่สามารถที่จะปฏิเสธคำเชิญของเหวินหยุนซื่อได้ เซี่ยวานลังเลอยู่ครู่หนึ่ง และคำว่า คุณ ที่ฮั่วอยู่พ่นออกมาหลังจากเมาก็แวบเข้ามาในความคิดของเขา นิ้วมือที่จับโทรศัพท์รู้สึกแน่น และเซี่ยวานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเชิดหน้า เล็กน้อย แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความมีเหตุผลของเขา ก็ยังทำให้เขาสามารถออกจากห้องไปได้ เมื่อเขาพูดว่า ถ้าไม่มีอะไร ในช่วงบ่าย ผมจะไปกับฮั่วอยู่ผมไม่ได้เจอคุณปู่มาสักพักแล้ว แต่ไม่จำเป็นต้องนำอาหารเสริมมาด้วย พ่อของผมไม่เหมาะที่จะทานมันตอนนี้ครับ เหวินหยุนซื่อพูด และถามอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นไม่นาน ได้จะวานวาน ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การโทรมาของเหวินหยุนซื่อมักทำให้เซี่ยวานสับสนเล็กน้อยเสมอ เขานึกไปถึงบทสนทนาของเขา หลังจากแน่ใจว่าเขาไม่ได้พูดอะไรผิดพลาด เขาจึงตอบด้วยรอยยิ้ม ผมสบายดีครับ คุณป้า แต่ก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า ทำไมคุณป้าถึงถามแบบนั้นล่ะครับ โอ้เออ น้ำเสียงของเหวินหยุนซื่อกลายเป็นเก้อกระดากไปทันที ไม่มีอะไรไม่มีอะไรป้าแค่ถามเฉยๆ หลังจากวางสายโทรศัพท์ของเหวินหยุนซื่อเซี่ยววานก็เปิดวีแชทด้วยความสงสัย และต้องการถามซูถังว่าเขาพูดอะไรกับเหวินหยุนซื่อหรือไม่ แต่หลังจากเปิดดูเขาก็รู้ทันทีถึงปัญหาเซี่ยววานกัดริมฝีปากของเขา และมองไปที่การแจ้งเตือนข้อความ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอายและตลกในเวลาเดียวกันใช้เวลาครู่หนึ่งในการไล่ตามข้อความทั้งหมด มีข้อความมากมายจากผู้คนในหอพัก โดยมีแกนนำเป็นซูถังและฟูหลิงที่เปิดโรงละครโรงเล็กที่เต็มไปด้วยเรื่องลับๆที่ลามกในตอนจบเป็นฟูหลิงที่สรุปอย่างย่อว่า หลิงหลิงความหวานเป็นศูนย์ สรุปได้เลยว่าฉันจะขีดเส้นใต้ตัวใหญ่ๆไว้ที่พี่ชายฮั่วว่าเขานั้นทรงพลังเกินไป จากนั้นก็เป็นซูถังที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนทันที ถังถังหวานน้อยใช่แล้ว เราต้องประทับดาวให้เขาทุกคืน ดังนั้นวานวาน เธอต้องใส่ใจในการพักผ่อนให้มาก และถ้าไม่มีเรียนในตอนเช้า เธอก็ไม่จำเป็นต้องรีบตื่นขอพลังสถิตกับวานวานให้ผ่านพ้นทุกค่ำคืน ในส่วนข้อความของเซินฉิง นอกจากจุดไข่ปลาจำนวนเพื่อสื่อว่าเขาอยู่ตรงนี้ ก็ไม่มีข้อความอื่นใดอีกเลย เซี่ยววานกุมหน้าผากตัวเองเล็กน้อย และเริ่มเสียใจที่เคยชมฮั่วอยู่มากเกินไปในหอพักก่อนหน้านี้ และยังมีอาการปวดหัวที่คนเหล่านี้สามารถแพร่กระจายความคิดออกไปได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พวกเขาก็สามารถโยงมันเข้ามาบนเตียงได้เสมอ ในเวลาเดียวกันเขาโชคดีมากที่ฮั่วอยู่ไม่มีบัญชีวีแชทของพวกเขาดังนั้น เขาจึงไม่สามารถอ่านเรื่องตลกของพวกเขาได้ เซี่ยววาน ไม่ตอบกลับอะไรเพื่อนของเขา เขาค่อยๆดูข้อความอื่นๆในบรรดาข้อความทั้งหมดนั้น เขาเห็นข้อความจากคนที่เขาไม่คาดคิดอยู่สองคน คนหนึ่งคือเซี่ยเซิน คุณปู่เซี่ยเด็กน้อยจะแข็งแกร่ง และไม่มีอุปสรรคใดที่เอาชนะไม่ได้ คุณปู่สามารถช่วยคุณได้ทุกอย่างนะ ดูเหมือนว่าข้อความนี้จะถูกส่งมาไม่นาน หลังจากที่ตัวเขาโพสต์ลงไปเรียกว่าเป็นข้อความแรกๆเลยก็ว่าได้ก่อนที่จะโดนข้อความเพื่อนๆ ของเขาเบี่ยงประเด็นไปเซี่ยวานจ้องที่ข้อความนี้ของชายชราเซี่ยอย่างรู้สึกผิดที่ทำให้ชายชราต้องเป็นกังวล ส่วนอีกคนที่เซี่ยวานคาดไม่ถึง ก็คือเซี่ยหยางลูกพี่ลูกน้องของเขา มันเป็นข้อความเรียบง่าย แค่ไม่กี่คำ เกิดอะไรขึ้น เซี่ยวานขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นข้อความนี้ จากนั้นเซี่ยวานก็ลากรายชื่อผู้ติดต่อ และส่งเข้าบัญชีดำอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องคิดแม้สักนาที อีกด้านหนึ่ง ในความเป็นจริง เนื่องจากเซี่ยหยางได้ฝากข้อความไว้เมื่อวานนี้ เขาจึงรอการตอบกลับของเซี่ยวานช่วงนี้เขารู้สึกไม่ค่อยดีนักเมื่อคืนหลังจากที่เขาออกไปดื่มข้างนอก และสอบถามเกี่ยวกับข่าวเมื่อเขากลับมาบ้าน ก็เป็นเวลาที่เซี่ยวานโพสต์พอดี เขาจึงทิ้งข้อความไว้ถึงอย่างไร เขาก็ไม่สามารถทำเป็นวางเฉย หรือพูดคุยกับเซี่ยวานได้หลังจากเหตุการณ์ที่เขาและพ่อของเขาโดนไล่ออกจากโรงพยาบาลในวันนั้น ไม่มีใครสามารถละทิ้งสิ่งที่น่าละอายที่เกิดขึ้นนี้ได้ โดยเฉพาะกับคนอย่างเซี่ยวาน ซึ่งพวกเขาเคยจูงจมูกมานานความอัปยศอดสูแบบนี้ยิ่งทนไม่ได้ แต่ใครกันที่ทำให้เด็กที่พวกเขาด้อยค่า จะสามารถบินไปบนกิ่งไม้และกลายร่างเป็นนกฟีนิกซ์ในตอนนี้ไปได้ล่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันในแวดวงนักธุรกิจได้ข้อสรุปมาแล้วว่าฮั่วอยู่เป็นเหมือนม้ามืดที่ทะยานเข้าสู่สนามอย่างไม่คาดคิด และดึงดูดความสนใจของทุกคนได้เพียงก้าวเดียว หากเขาสามารถทำให้โครงการอยู่ในมือได้อย่างมั่นคง จากนี้ไปฮั่วอยู่จะไม่ใช่เพียงฮั่วอยู่ที่เป็นหลานชายคนโตตระกูลฮั่วอีกต่อไป แต่เขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และมีอิทธิพลที่ทรงพลังอย่างยิ่ง พลังและอิทธิพลนี้จะทำลายรูปแบบปัจจุบันของเขาออกไปอย่างสิ้นเชิง อย่างแรกคือ การพ่ายแพ้ของตระกูลชิวการบาดเจ็บของตระกูลชิวในครั้งนี้นับได้ว่าสาหัสเป็นอย่างมาก และชิวไปหลันก็อายุมากแล้วคาดว่า กว่าที่พวกเขาจะลุกมาอีกครั้งคงไม่ง่าย ประการที่สองเป็นการยากสำหรับฮั่วเป่ยเฉียว ที่จะยึดครองตระกูลฮั่วแล้ว เป็นเพราะการเป่าประกาศของเซี่ยวาน ในคืนวันงานเลี้ยงของตระกูลครั้งล่าสุด ทำให้ความจริง เรื่องที่ธุรกิจของตระกูลฮั่วถูกสร้างขึ้นมาจากฮั่วเป่ยเฟิงพ่อของฮั่วอยู่ และสิ่งเหล่านั้นควรตกทอดมาหาลูกชายคนเดียวอย่างฮั่วอยู่ แม้ทุกคนจะรับรู้กันทั่วแล้ว แต่หากภายหลังฮั่วเป่ยเฉียว และฮั่วหลินใช้เหตุผลว่าฮั่วอยู่ไม่เอาไหนแบบนี้ พวกเขายังพอหาข้ออ้าง แย่งธุรกิจทั้งหมดกลับมาบริหารเองได้ โดยอ้างความสัมพันธ์แนบชิดลุงผู้แสนดี ดูแลหลานผู้เอาแต่ใจได้ แต่ใครจะรู้ว่าฮั่วอยู่ จะสามารถทำทุกอย่างได้อย่างน่าทึ่ง และเรียกได้ว่าชาญฉลาดเป็นอย่างมาก แม้แต่ตระกูลชิวและตระกูลฮั่วก็อาจต้องเปลี่ยนแปลงไปนับประสานอะไรกับบ้านหลังน้อยของเขา มาถึงตอนนี้พวกเขาพ่อลูก จะไม่รู้ตัวได้อย่างไร ว่าพวกเขาเลือกข้างผิดไปเสียแล้ว ไม่เพียงแค่นั้น แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก เพราะพวกเขานำเงินไปลงทุนร่วมกับโครงการของฮั่วหลินในตอนที่พวกเราได้รับโอกาสในการลงทุน จากฮั่วหลินพวกเขายังคาดคิดว่า มันจะทำให้พวกเขาสามารถกอบโกยผลประโยชน์มหาศาลได้ และเพื่อให้ตระกูลฮั่วมองเห็น พวกเขา พวกเขาจึงใช้เงินที่มีอยู่ทั้งหมด ออกไป ออกไปร่วมลงทุน แต่หลังจากนั้นตระกูลฮั่วถูกโดนสอบสวน และระงับโครงการไปหลายโครงการฮั่วหลินกล่าวว่านั่นเป็นเพียงโครงการเก่าๆเท่านั้น ไม่กระทบกับโครงการใหม่ที่อยู่ในมือของเขา แต่แล้วจู่ๆโครงการของฮั่วหลินก็เงียบหายไปเช่นกันเดิมทีพวกเขา มีแผนการที่ดีมาก ตราบใดที่โครงการเริ่มต้นชื่อของพวกเขา พ่อลูกเซี่ยเฉินหลิน และเซี่ยหยาง จะถูกใส่ไว้กลุ่มผู้ลงทุนแม้ว่า พวกเขาจะถูกบีบให้อยู่ในมุมเล็กๆ แต่ด้วยอิทธิพลของตระกูลฮั่วการร่วมทุนของพวกเขา จะทำให้พวกเขามีโปรไฟล์ที่ดีขึ้น และสามารถขอทุนสนับสนุนทางจากธนาคาร หรือแม้แต่บริษัทเอกชนอื่นๆได้ แต่ตอนนี้โครงการยังไม่แม้จะเริ่มต้นด้วยซ้ำ และครอบครัวฮั่วอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง พวกเขาจะยืมเงินจำนวนมากได้จากที่ไหน ในเมื่อตระกูลชิวก็พังไม่เป็นท่าไปแล้ว และตอนนี้มันก็เริ่มส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานปกติของบริษัทฮั่วอีกด้วย ก่อนหน้านี้เซี่ยหยางไม่มีทางเลือกนอกจากจะไปพูดกระตุ้น ฮั่วหลิน แต่ฮั่วหลินหันหน้าหนีด้วยสีหน้าดูถูกเขา ตอนนี้มันยากที่จะบอกว่าตระกูลฮั่วจะตกไปอยู่กับใครเขาไม่กล้าที่จะรุกรานฮั่วหลินมากนักแต่เขาก็จำเป็นต้องซ่อมแซมความสัมพันธ์กับฮั่วอยู่ด้วยเช่นกัน ดังนั้นแม้ว่าเขาจะเสียหน้าจนไม่เหลืออะไรแล้ว เขาก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ของเขากับเซี่ยวานใหม่อีกครั้ง เซี่ยหยางวางนิ้วบนหน้าจออย่างลังเล คิดว่าเขาจะเริ่มการสนทนาอย่างไร เพื่อไม่ให้เขาเสียสมดุล และสามารถเข้าไปหาเซี่ยวานได้อย่างง่ายๆบ้าง บางทีมันอาจจะเป็นความช่วยเหลือจากพระเจ้า ที่เมื่อสิบนาทีที่แล้วเซี่ยวานเพิ่งโพสต์ลงในกลุ่มเพื่อนของเขาว่า ชาหวานชามใหญ่ฉันได้ตายไปแล้ว รูปหมีเป็นบ้า มันสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องตลก หรืออีกฝ่ายกำลังประสบกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่จริงๆ แต่ไม่ว่าเหตุผลคืออะไรเซี่ยหยาง ก็รีบฉวยโอกาสทันที และคลิกเพื่อส่งข้อความหาในทันที มันเป็นเพียงคำง่ายๆว่า เกิดอะไรขึ้น เป็นข้อความที่เหมาะจะแสดงความห่วงใยอย่างเรียบง่ายเท่านั้น เพราะเซี่ยหยางคาดหวังและรอคอยการตอบกลับของเซี่ยวาน เขาจึงนอนหลับไม่สนิททั้งคืน วันนี้เขาจึงตื่นสายมากกว่าปกติ ในตอนที่เขากำลังทานอาหารเช้า เขาก็กดรีเฟรชในกลุ่มเพื่อนอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาพบว่าข้อความที่เซี่ยวานโพสต์นั้นหายไปเซี่ยหยาง รู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงเปิดหน้าต่างแชทของเซี่ยวานและส่งข้อความไปหาเซี่ยวาน เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เห็นว่ากลุ่มเพื่อนและครอบครัวของเธอกังวลตลอดทั้งคืนวานวานเธอสบายดีหรือเปล่า หลังจากที่เขาเขียนเสร็จเขาก็ตรวจสอบอย่างละเอียด และหลังจากยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไร เขาก็กดส่งในวินาทีต่อมา เครื่องหมายอัศเจรีสีแดงก็เด้งขึ้นมาบนหน้าจอในทันทีเซี่ยหยาง ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็กัดฟันและกำมือแน่นเขาถูกเซี่ยวานบล็อก หากเป็นคนอื่นเขาคงจะยอมรับชะตากรรม หรืออาจไม่แยแสได้ แต่เพราะอีกฝ่ายคือเซี่ยวานในอดีตเซี่ยวาน มีแต่ต้องตามก้นเขาไม่ว่าเขาจะชักจูงให้เซี่ยวานไปทางไหน ก็ได้เซี่ยวานไม่เคยกล้าปฏิเสธเขา แต่ตอนนี้สิ่งที่เซี่ยวานทำกับเขา มันทำให้เซี่ยหยางรู้สึกโดนดูถูกอย่างแรงเซี่ยหยาง โมโห จากนั้นก็กวาดจานทั้งหมดบนโต๊ะอาหารตกลงกับพื้นอย่างเกรี้ยวกราดอีกฝั่งหนึ่งบรรยากาศของตระกูลเซี่ย นั้นดูผ่อนคลายกว่ามาก เนื่องจากคำว่า จำนำ สมาชิกในครอบครัวของเซี่ยทุกคน จึงรวมตัวกันที่โต๊ะอาหาร เป็นเพียงเซี่ยเซินได้แสดงความคิดเห็นแรกแล้ว และแม้ว่าคนอื่นๆ จะกังวลเล็กน้อยหลังจากเห็นกลุ่มเพื่อน แต่พวกเขาก็ไม่ได้โพสต์การแสดงตนต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ข้อมูลของซูถัง ออกมาสิ่งต่างๆก็พัฒนาไปในทิศทางที่แปลกประหลาด เซี่ยฉงและเหวินหยุนซื่อ รู้สึกเขินอายเล็กน้อยที่ได้เห็นคำพูดที่ชัดเจนเหล่านั้น แต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเซี่ยวานจะยังเด็ก แต่เขาก็แต่งงานแล้ว ทั้งคู่มองกันและกันอย่างลึกซึ้ง ไม่เพียงแต่ไม่กังวลอีกต่อไป แต่ยังโล่งใจมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของเซี่ยวาน พวกเขาทั้งหมดสามารถรู้สึกโล่งใจเซี่ยวเหวินฉวน ในฐานะชายหนุ่มไม่จำเป็นต้องพูด แต่คนที่กังวลจริงๆ คือเซี่ยเซินสิบแปด ปีที่แล้วชายชราย้ายไปอาศัยอยู่เพียงลำพัง ที่บ้านหลังเล็กอีกหลังหนึ่ง ซึ่งถูกทำให้เป็นเรือนรับรอง และตั้งแต่นั้นมา เวลาที่เขาจะมาร่วมโต๊ะอาหารที่บ้านใหญ่ ก็ดูเหมือนน้อยลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นห่างหายไปหลายปี แต่เช้าวันนี้ชายชรามาหาที่บ้านใหญ่ พร้อมกับโซฉีที่คอยดูแลให้พ่อบ้านและคนขับรถช่วยกันถือภาพวาด ตามหลังพวกเขามาด้วยความระมัดระวัง แน่นอนว่าชายชราเห็นข้อความที่กลุ่มซูถังแกล้งเซี่ยวานด้วย แต่อาจเป็นเพราะความสับสนที่เกิดจากความกังวล เมื่อเขาคิดว่าเซี่ยวานสามารถวาดภาพงานอย่าง อีกา ที่อ้างว้างและมืดมนแบบนั้นได้เป็นปกติที่เขาจะจินตนาการถึงเซี่ยวานในมุมมองที่มืดมนจนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลไปหมด จนกระทั่งเหวินหยุนซื่อวางสายจากเซี่ยวานด้วยรอยยิ้มและพูดว่า เขาบอกว่าเขาสบายดี ชายชราก็โล่งใจเซี่ยวเหวินฉวน จิบกาแฟยิ้ม และพูดกับปู่ของเขาว่า ผมจะบอกว่าผมก็สบายดี เมื่อเทียบกับเซี่ยวเหวินฉวนแล้ว พ่อของเขาเซี่ยฉงฉลาดกว่ามาก เขากินอาหารเช้าช้าๆ เอาแต่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรแน่นอนว่าชายชราถลึงตาและเสียงดังใส่หลานคนโตคนเขาในทันทีดูภาพวาดของเขาสิ ชายชราชี้ไปที่อีกาบนตู้ด้านข้างถึงมันจะเป็นงานสร้างสรรค์ทางศิลปะ แต่ก็ต้องกลั่นออกมาจากความรู้สึกความสิ้นหวังของเขาตอนนั้นต้องมากขนาดไหนแกคิดว่าคนอายุเท่าอาเกอร์สมควรวาดออกมาได้ทั้งที่ไม่รู้สึกเหรอ เถาวัลย์แห้งแล้วต้นไม้ที่ใกล้ตายอีกาอ่อนแออีกหนึ่งตัว เซี่ยวเหวินฉวนเรียนเอกด้านการบริหารธุรกิจและหลังจากได้ยินสิ่งที่ชายชราพลั่งพลูเขาก็คิดอยู่ครู่หนึ่งบางทีอาเกอร์อาจจะแค่อ้างอิงมาจากบนกวีเซี่ยเซินไม่พอใจดูสะพานเล็กๆและสายน้ำที่แห้งขอด ในภาพวาดนั้นสิเห็นไหม และนั่นไม่ใช่อีกาที่อ่อนแอแต่เป็นอีกาแก่ที่กำลังจะตายและสิ้นหวังอยู่ในความเงียบงันของป่าลึกหลายพันไมล์มันกำลังมองดูโลกเป็นครั้งสุดท้ายเซี่ยวเหวินฉวนตกตะลึง และเอนตัวไปพร้อมกับรอยยิ้มและทำตัวเหมือนเด็กให้กับชายชราแน่นอนว่าปู่ไม่รักผมอีกต่อไปเมื่อเขามีอาเกอร์ไร้สาระเซี่ยเซินกล่าวว่าอายุเท่าไหร่แล้วแกก็คือแกอาเกอร์ก็คืออาเกอร์มาอิจฉาอะไร ผมไม่ได้อิจฉาน้องสักหน่อยเซี่ยวเหวินฉวนพูดด้วยรอยยิ้มมันสายเกินไปที่ฉันจะทำร้ายเขาเซี่ยเซินทำเป็นสบถเสียงใส่เขาจากนั้นทั้งหมดก็ส่งเสียงหัวเราะกันออกมาอีกครั้งหลังจากตอบกลับข้อความ ทั้งหมดเสร็จเซี่ยวานก็อาบน้ำและลงไปชั้นล่างหัวอยู่ตื่นแล้วและกำลังนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องนั่งเล่นเมื่อเห็นเซี่ยวานลงมาเขาก็เหลือบมองไปด้านข้างการจ้องมองนั้นไม่แตกต่างจากปกติมากนัก แต่ เซี่ยวานก็อดไม่ได้ที่จะหัวใจเต้นรัวในขณะที่เขาอยู่ในห้องน้ำเซี่ยวานคิดเป็นเวลานานหน้ากระจก และสงสัยว่าเขาควรจะพูดเรื่องเมื่อคืนนี้ดีไหมแต่ในขณะนี้ฮั่วอยู่อยู่ตรงหน้าเขา เขาต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้เป็นเขาเองที่พลาดไปเซี่ยวานตั้งมั่นที่จะรอโอกาสที่เหมาะสมในครั้งถัดไปอย่างอดทนโอเค การโทรของฮั่วอยู่ดูเหมือนจะจบลงแล้วเขาพูดว่าไว้คุยกันใหม่เมื่อเซี่ยวาน เดินมาอยู่ตรงหน้าเขา เขาก็วางสายโทรศัพท์ และเงยหน้าขึ้นมองเซี่ยวาน ซุปแก้เมาค้าง เซี่ยวานถามอย่างใจเย็น คุณดื่มมันหรือยัง อืม ฮั่วอยู่ พยักหน้า ฉันดื่มมันตอนที่ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก ทันใดนั้นหัวใจของเซี่ยวานก็เต้นแรงขึ้น มีความสุขมากเหรอ ฮั่วอยู่หัวเราะ ยกมือขึ้นแตะปลายจมูกของเซี่ยวาน เซี่ยวานแข็งค้างอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็รักษาท่าทางให้เอนน้อยลงหน่อยเขาไม่กล้าขยับ เพราะกลัวจะล้มตรงนั้น ตายแล้วเหรอ ฮั่วอยู่ยกมุมริมฝีปากขึ้นอย่างมุ่งร้าย คุณจะตายได้ยังไงคุณจะตาย เพราะซุปแก้เมาค้างนั้นทำยากเกินไปจนคุณต้องตายด้วยความอับอายเหรอ ฮั่วอยู่ถามอีกครั้ง ทำไมคุณยังหายใจอยู่หลังจากคุณตายไปแล้ว ฮั่วอยู่ เซี่ยวานยืดตัวตรง และกัดฟันอย่างช่วยไม่ได้ ว่าไงเซี่ยวาน ฮั่วอยู่หัวเราะอย่างไร้ความปราณี และตบที่นั่งข้างๆเขาอีกครั้งขยับให้เซี่ยวาน นั่งลง มานี่แล้วบอกฉันหน่อยว่า คุณต้องการจะพูดอะไร